สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์ของวันที่ 16 มกราคม 2567 นะฮะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มมาใหม่บ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อัปเดตอย่างแรกนะฮะก็คือได้เพิ่มระบบ Night of Vengeance นะฮะที่จะจัดขึ้นใน map ประเทศแห่งรุ่งอรุณนะฮะโดยระบบนี้ก็จะคล้ายๆกับระบบ Black Sun ที่มีในทะเลทรายเลยนะฮะก็คือกำจัด monster แล้วก็ผู้เล่นอื่นเพื่อสะสมคะแนนนะฮะและเมื่อกิจกรรมจบลงก็จะได้รับไอเทมตามอันดับที่ทำได้นะครับ แต่ระบบใหม่นี้นะฮะก็จะมีหลายสิ่งที่แตกต่างจาก Black Sun อยู่นะฮะก็คือเวลาเข้าร่วมกิจกรรมนะฮะก็จะมีในวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์เริ่มเวลา 6 โมงถึง 6 โมงครึ่งนะฮะโดยจะจัดแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวละครที่เข้าสู่พื้นที่ช่วงเวลากิจกรรมนะฮะก็จะถูกย้ายไปในพื้นที่ต่างๆใน map ประเทศแห่งรุ่งอรุณแบบสุ่มนะฮะโดยพลังป้องกันแล้วก็โจมตีของตัวละครจะนำมาใช้ในพื้นที่นี้ได้แค่ 10% เท่านั้นนะครับและสมาชิกเกียวเดียวกันนะฮะก็จะไม่สามารถโจมตีกันเองได้นะครับ คะแนนเริ่มต้นนะฮะก็จะเริ่มต้นที่ 5,000 แต้มนะฮะและเมื่อกำจัดผู้เล่นคนอื่นได้นะฮะผู้เล่นคนนั้นก็คะแนนจะถูกหักออกไป 30% จากที่มีอยู่นะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าเราสามารถแย่งคะแนนจากผู้เล่นอื่นได้ไหมนะฮะเพราะในแพทบอกไว้แค่ได้คะแนนจากการตีมอนในพื้นที่กิจกรรมนะครับ และเมื่อกิจกรรมผ่านไปสักระยะนะฮะบอสกิจกรรมชางกวีก็จะเกิดขึ้นมาให้ได้ตีกันนะครับโดยเมื่อบอสเกิดก็จะมีแจ้งเตือนนะฮะสามารถจิ้มที่จุดเกิดของบอสเพื่อไปยังจุดที่บอสเกิดได้เลยนะฮะคะแนนที่ได้จากการกำจัดบอสก็จะได้ตามสัดส่วนของ damage ที่ทำกับบอสนะครับ และในส่วนของรางวัลที่รับหลังจากจบกิจกรรมนะฮะก็จะได้เป็นถุงของขวัญตามจำนวนสัดส่วนที่คะแนนทำได้นะฮะโดยภายในถุงก็จะมีไอเทมตามนี้เลยนะครับ ส่วนของรางวัลรายบุคคลแล้วก็รายกิลด์ที่ได้รับทุกสัปดาห์นะฮะก็ตามนี้เลยนะครับฝั่งซ้ายนะฮะก็จะเป็นรางวัลรายบุคคลนะฮะโดยอันดับ 1-10 นะฮะก็จะได้รับเปลวไฟหงอีก 2 ชิ้นนะครับแล้วก็อันดับที่ 11-100 นะฮะก็จะได้รับเปลวไฟหงอีก 1 ชิ้นนะฮะส่วนในเทมฝั่งขวานะฮะก็จะเป็นคะแนนกิลด์สะสมที่ทำได้นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นนะฮะเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยกมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งในภายหลังนะฮะเพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็บางอันก็ต้องไปลองด้วยตัวเองถึงจะสามารถมาบอกเพื่อนๆได้นะครับ อัปเดตที่2นะฮะก็คือได้เพิ่มของรางวัลสะสมรายบุคคลแล้วก็กิลใน Black Sun ขึ้นนะฮะสามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับ ส่วนของรางวัลที่รับจากคะแนนในวันนั้นๆนะฮะก็ได้เพิ่มไอเทมขึ้นด้วยนะครับ อัปเดตที่3นะฮะก็คือได้เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ป้องกันของประดับโกลาหลแล้วก็ทำลายล้างเพิ่มขึ้นตามตารางนี้เลยนะครับโดยพลังต่อสู้ที่เพิ่มมาฟรีๆก็จะอยู่ที่315นะครับ อัปเดตที่4นะฮะก็คือได้เพิ่มจำนวนขายสูงสุดในตลาดซื้อขายนะฮะเช่นใบกวาดล้างแล้วก็ใบดันซากจะสามารถขายได้สูงสุด 100,000 ใบนะฮะแล้วก็ใบตอกตาเครื่องรางระดับต่างๆนะฮะสามารถขายได้สูงสุด100ใบนะครับ อัปเดตที่5นะฮะก็คือได้เพิ่มรูปแบบช่องสัตว์เลี้ยงจาก3ช่องเป็น5ช่องแล้วนะฮะอันนี้ก็จะช่วยเพื่อนๆเลือกสัตว์เลี้ยงที่มีสถานะต่างๆนำมาใช้กับสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมใหม่กันต่อเลยนะฮะกิจกรรมที่1นะครับ Teacher Cool Daily Mission นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจรายวันมาให้ทำกันนะฮะเช่นใช้ใบดันซาก 10,000 ใบนะครับใช้พลังงาน100 หน่วยแล้วก็กำจัด monster 5,000 ถึง 25,000 ตัวนะครับและเมื่อทำสำเร็จก็จะสามารถรับไอเทมได้นะฮะและเมื่อทำภารกิจรายวันสะสมตามที่กำหนดนะฮะก็จะสามารถรับไอเทมเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับ กิจกรรมที่2นะฮะซูซาน Daily Mission Event นะฮะสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจมาให้ทำกันนะฮะก็จะมีปลูกผักลงแปลง 9 ครั้งนะครับใช้เงิน silver 500M แล้วก็ตัดไม้ 5 ครั้งนะครับและเมื่อทำสำเร็จก็จะสามารถกดรับไอเทมได้นะฮะและยังสามารถรับรางวัลสำเร็จสะสมในอีเวนท์ที่ 2 เพิ่มได้อีกด้วยนะครับ กิจกรรมที่3นะฮะ Making a Winter Snack Set นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจรายสัปดาห์ให้มาให้ทำกันนะฮะก็จะมีกำจัด monster 100,000 ตัวนะครับใช้พลังงาน 800 หน่วยแล้วก็ทำ quest ม่วงในเมือง 6 ครั้งนะครับและเมื่อทำสำเร็จก็จะได้รับไอเทมเอาไว้แลกชุดของว่างที่ภายในมีไอเทมต่างๆนะครับ ในส่วนของ Hot Time แล้วก็คูณเซิร์ฟประจำสัปดาห์นี้ก็จะมีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะฮะก็จะแจกใบ EXP Drop 200% เริ่มเวลา 10 โมงเช้าและ 4 โมงเย็นนะครับโดยจะสามารถรับได้ทางจดหมายนะฮะส่วนคูณเซิร์ฟก็จะมีในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เริ่มเวลา 11 โมงเช้าถึงบ่าย 2นะฮะโดยจะคูณ EXP Drop 300% นะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะฮะถ้ามีแปลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดของ patch วันนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ